หาบ่ได้น้ำตาแตกปากๆครับเลย สวัสดีส้มโอโซโมะเลยค่อยอ่าน เราโซโมะ
ห้ามเติมตัวเคใส่เด้อตัวที่สามอะ ห้ามเติมตัวเคใส่กลางเลย
โอ้ยเขาไปเจอส้มโอด่าแล้วจากบาทเนี่ย
ห้ามเติมตัวเคใส่กลางกับตัวสุดท้ายอะ
กะ คิดบาปโพสว่าซั่นไอ้นกว่า
ฮะ
คิดบาปโพสว่าซั่น
ไม่ได้บาปเลยน้อง
เริ่มทำผมหยิกเหมือนแฟนไอ้เมย์แล้วว่าซั่น เราเห็นแฟนไอ้เมย์แล้วมักหลายเจ้าสิข้าตะคุยได้หลายมันทำตากันเนี่ย
โอ้ย
เฝ้าไปเช็ดฝุ่นรถไว้ให้ลูกเขยพ่อเขาสิกลับมาแล้ว
โอ้
ไอ้เจนนี่นะคะเดี๋ยวสารคามอยู่ไสไปสารคามเจ้าต้องไปจัดการ
ย หาเรื่องละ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 
สวัสดีค่ะเจนนี่หัวเลย เขาก็บ่พร้อมเจ้าจากคนว่ะ
หืม
คนบ่รอนี่เฮ็ดหยังก็ผิดแม่นบ่ฮะ
บ่ คิดดีๆ
เสยผมเฮ็ดหยังก่อ
หืม
คือผู้ไอ
โอ้
เรามีผู้ไอเมเป็นไอดอล
วันนี้คอยสิดัดคือเรา
เราดัดคือผมแล้วหยิกเอง
เฮ็ดหยิกเองว่าซั่นเราหยิกเอง
เออ ตอนแรกข้อยนึกว่ามันหมู่พี่ๆเห็นถ่ายรูปนำกันแล้วก็เห็นเอิ้นใส่กันเอ้า ไอ้นายเนียนมานำพี่ๆได้เนาะซั่นพวกบีบอยบ่ว่าพุ่นนะ มื้องานน่ะเขาน่ะลูกเขยเด้เฮาแค่พ่อเฒ่าซั่น
ห่วยอย่าว่าเฮาแค่ตัวเว้ย
ไอ้นก ใส่ผมแบบพี่ๆมาแล้วเนี่ยใส่ผมก็ไปเลียนแบบเขา
โอ้ยข่อยเฒ่ากว่าข่อยก็เป็นต้นแบบตัวภาษาหยังเด็กน้อยเกิดเมื่อวานเนี่ย
ฟิลเตอร์นี้พ่อตุ้มน่ารัก มาติดแต่สัว
โอ้ย ข่อยคือหยักตัว ข่อยเฮ็ดจังซี่วะ
มันเห็นเบลมันเห็นเบลโอ๊ย
เห็นเบี้ยวเฮ้ยยังไงก็จะไป อันนั้นตัว
พ่อหล่อได้ขนตาก็งอน แต่อย่าหัวนะสัวหล่อแล้วพ่อ ทุกคน กว่าเขาจะได้ไปเปลี่ยนหน้าจอโทรศัพท์ ก็ค่อย
เปลี่ยนเดี๋ยวนี้แล้วนี่
ทุกคน
ไฟแดงเลยไฟแดง
ร่วมกินน้ำมหัศจรรย์นั่นนะ
ว้า
แต่ว่าผิวก็ดีขึ้นว่ะ
ย สวยแม่สวย
เนาะเขาโรงงานก่อนแบบว่าทุกคนผิวมันลื่นละเอียดทอกันหมดเลย
ขึ้นเลย
เลิศบะ
เลือด
สมรรถภาพก็ดีขึ้นนั่นบะ
แมนสมรรถนะจะดีขึ้น
ล้างรถให้ลูกเขยได้พ่อเฒ่า
โอ้ยเอามาสั่งล่างรถเลย
คือพ่อเฒ่าบ่อยสิริชัยเนี่ย
โอ้
ล้างรถให้เขาลูกเขย
ยบ่ได้
พ่อตุ้มทรงผมนี้เหรอ
แมนครับ
นี่เป็นเกิดเป็นพ่อเฒ่าพี่นี่คือยากจะเนาะบัดนี้ นี่บ่อนบ่แม่นบ้านอาจารย์มันบ่เนี่ย
เศร้าเด้อซั่นน่ะสู้จะมาเอากันเด้อบัดนี้คันมันยากปานนั้น อันนี้ไม่กูยากล่างรถอยู่เนี่ย
แม่นเติมน้ำมันให้ขี่กับพวกนั้น
เติมน้ำมันให้ขี้กับพวกนั่น
ล้างรถให้ขี่กับพวกนั้น
ขยะก็อยู่ทั้งรถเต็มเว้ยเลย
เก็บไปพร้อมมันวะ
เก็บไม่พร้อมโอ้ย
เลิศ แต่พี่ตุ้มแกเป็นคนหล่อหล่อแบบโพดโพบักโมบักแตง
มาโลบโคปัดโทโอ้โหไปแล้วร่างเสร็จแล้วนั่ง โอ้โหเป็นตาญาตินะเบื้องปากโอ้โห ได้เลย อีหลี
โอ้ยเนาะบ่มีหม่องค่าพี่น้องพวกเจ้าอย่าเสวนากันแล้วอย่าต่อปากต่อความกับพ่อใหญ่ตุ้มบรรยากาศมันเป็นตาซูนเป็นนาเรื่อย พี่วิรวันหัวเราะอะไรแต่นั้นหล่อใจดีพร้อม เว้าจังซี่ก็เอาให้เขาเบิดนั่นล่ะแม่นบ่ ใจดีเด้อเราอ่ะ บ่ดีแต่แอวแล้วนั่นล่ะ
ว้ายไผว่า กำลังสิโชว์เอวแต่ว่า เอ้ฟ้าว่าเจ้าหมดแล้ว
มันบ่ได้เรื่องไง
เขาโชว์เองอยู่แล้ว
โอ้ยอย่าเว้าได้ไรตั้งไรแต่อัน มันติ
แต่ไม่ต้องเขินดอกเถอะ เฮ็ดแล้วก็แล้วดอกเรื่องธรรมดา
50วิเอ็น25วินาทีป่ะ
ผู้ใดก็เฮ็ดดอก
โอ้ย
อยู่ในไหนเขาเจ้าก็เฮ็ดเทือนล่ะซุ่มนี่นะ
เขาบ่เฮ็ดเด้นี่ซุมนี่
200-300 คนนี่เขาเจ้าก็เฮ็ดเทือนล่ะ
บ่เฮ็ดไอ้ลุงมันก็บ่เฮ็ด
อู้เฮ็ดพวด
แล้วบ่มีหม่องค่าแล้วหม่นเฮาอีหลีเด้ แม่ไปทำแหวนให้ลูกเขยหรือยังนะลูกเขยสิมาแล้วบ่เลวใส่ขางใส่ก็ใส่ขางใส่แล้วถือซะว่าแต่งกันแล้วไปเอ้า เราใจดีได้แม่มันไอ้ปุ้ย ไปเฮ็ดเองนะสู สิข่อยได้ยากนำฮอดแหวนเขาแม่ เขาเฮ็ดให้กันข่อยก็บ่ได้รู้เรื่องเดียงสาหยังนำ
บ่ยากเดี๋ยวข่อยสิเฮ็ดให้ ชิมเนียบขาดเลยเหรอ
ลุงชักเหล้าอยู่ฮะ
เฮ้อ อีหยังล่ะ
ลุงพี่ไหม ลุงสั่งหรือลุงชักเอาน่ะมัน
เฮ้อ
สั่ง
เอาดีๆ เอาดีๆนะน้องพิมพ์ผิดชีวิตเปลี่ยนเนี่ย
ชักหยัง
มันแหง่มาหยังคนสีเลี้ยวตีไฟเลี้ยวมามับอยู่
ลูกเขย ยังแต่ ฝากยุกิไว้นี่แหละแต่ว่าข่อยบ่ทันมีเวลาไปเฮ็ดให้
โอ้
ก็พากันไปเฮ็ดเอาด้วยร้านเขาอยู่ไสข่อย
ตีไฟเลี้ยวมามับยังแหง่มาอยู่เว้ย
โอ้อยู่ไกลอยู่เด้อแถวฉลองกรุงพุ่นน่ะ
อิหยังอ่ะ
แหวนเขานั่นล่ะ
โอ้ยเอาเขี้ยมนะตัดขาดรถแล้วก็ตีใส่รถแล้วก็จบมักนิ้วได้ก็ได้ มันสิน้อยสิใส่ไงซ้ำไหนเดี๋ยวนี้นิ้ว
สืออัน คนเล่นแผนวัดแหวนกันมันแม่เขานั่นแหมไปตัดซองกาแฟไปวัดแหวนลูก จังเราไปวัดนิ้วใดมาแล้วเราไปได้นิ้วนี่มาแม่ข่อยก็เอาตามที่แม่พิมพ์วัดไม่ข่อยเห็นไหม
บ่แม่น เพิ่น ตะกี้เพิ่นเคยเลี้ยงลูกมา
อืม
ตั้งเพิ่นเห็นตั้งแต่อันตอนใส่กางเกงในให้ลูก
เพิ่นก็เลยเอานั่น
เออเพิ่นก็เลยวัดขนาดได้ส่ำนั้น
58โอ้
บ้า ส่ำนั้น 49
แหวนแม่พิมพ์แซวพี่ๆว่าดีใจหลาย
49 50 พุ่น
โชว์แต่แหวนพี่ๆยิ้มดีใจได้แหวนนะซิ พ่อตุ้มพูดดีว่าซั่นพ่ออย่าเว้าแบบนี้ฮะเจนี่ ของเจ้าโอ้สมพ่อขอเพ่ได้เจ้ายิ้มหาเจ้าใส่นิ้วได้ซั่น
เป็นบ้า เขาเจ้าสิบ่ถือเลขเจ้าอย่าเฮ็ดให้คนล้วนเลย
ข่อยไปเฮ็ดตามขนาด
เศร้าอย่าไปเฮ็ดให้คนนะอย่าเฮ็ดให้เขาเจ้าค่อยเข
45
อย่าเฮ็ดให้เขาเจ้าค่อยเข
45
เลขสิบ่ถือ
โอ้แต่ละคำตาสั่งคักว่าซั่น
54 ตรงๆเลย 54
มันบ่ปานนั้น อันนั้นเลขที่บ้านมันบ่แม่นอันของเจ้ามันอันนี้25น่ะ
อีหยัง
ปลายก้อย ใส่ไปเลยแม่ไม่ต้องไปทำหรอก เขาบ่กล้าเอาไปนะเพราะว่าเขาค้ำพื้นแล้วมันแหวนสิบุบก็เหมือน
อ๋อบ่อยากใส่เฮ็ดมาแล้วบ่อยากใส่
บ่มันสิบุบแหวนเพช้รราคาพาราเป็นแสน
โอ บ่อยากใส่ บ่อยากใส่ โอ
พ่อเฒ่าบ่มีวาสนาคือเขา
้ เห็นความฮักลูกสาวข่อยนี่เป็นแค่เศษผงธุลีซ้ำนี่เตี่ยโอ
โอ้โห้
บ่อยากใส่บ่อยากใส่ บ่รู้เด้นี่ข่อยเพิ่งรู้เด้นี่
ถ้าแม่นข่อยเด้อบ่เฮ็ดแหวนให้กันข่อยสิเอามาไล่ให้มันค่อยอลังการ
ข่อยเพิ่งรู้เด้นี่ว่าบ่
คันสมมุติว่าวันเกิดเจ้าสมมุติเด้
ข่อยเพิ่งรู้เด้นี่ว่าบ่ใส่แหวนลูกข่อยเฮ็ดให้นี่โอ้
บ่กล้าไปเมืองนอกนำ
บ่กล้าใส่ย้านคนเห็นเนี่ย
ย้านผู้สาวรู้ว่า
เอ้ยเจ้าคิดดีๆผู้ชายน่ะร้อยเล่ห์เหลี่ยมเกียน
มีคนจอง เขาย้านหาย
บ่ อย่ามาเว้าหายก็คือหายอ่ะ ต้องนักเลงอ่ะ
นั่นพ่อว่าซั่น พ่อ คือเจ้าบ่พ่อว่าซั่น
โอ
อ้ย่าว่าน้องลุงแล้วว่าซั่นไอ้ลุงนั่น พ่อแม่สายฮาซั่น
เห็นความฮักลูกสาวข่อยเป็นแค่เศษผงธุลีตัวนี่
แต่ว่าลูกเขยว่า
อยากถอดทิ่มไว้ใส่ก็ได้ตัวนี่โอ้โธ่ มาสวนถึงไง
บ่เป็นหยังเดี๋ยวข้อยไปขายมันอยู่นำข่อย
บ่
บ่เป็นหยังบ่ใส่ก็ได้มันอยู่นำข่อยเดี๋ยวข้อยไปขายเดี๋ยวข้อยไปแปรรูป
เนาะอย่ามาแสดงอย่ามาแสดงอย่ามาแสดงเว้าอีก
พ่อว่าหาย พ่อพี่เต็มขอดูพีพีเลยให้น้องเอามาเก็บไว้ค่ะ
บ่ อย่ามาเว้าหน้าเว้าหลัง
เห็นถอดกับตาเด้อเขาย่านพัง
บ่พังก็ซื้อมาให้ตัวของหมู่นี่แหม
พ่อลูกเขยมาเบิงเอ๋จะไปตัวเรา
ซื้อมาใส่ตัวบ่ได้ซื้อมาถอดตัว
พ่อเขาจะไปตัดลงเด้อฮะว่าซั่น ความร้าวฉานคืองานของพ่อตุ้ม
ว้ยแล้วแต่ไปสิเล่าบ่เล่าเออ
พ่อหนากันมืออื่นพ่อตุ้ม ยิ้มอย่างเดียวฮะ พีพีมาดูพ่อ อยู่ใสเขาอยู่ใสอุ๊ยไฮโซ เขาก็บ่เคยมาร้านแบบนี้อุ๊ยห่ามึงเอ้ย
นี่ละข่อยสิพาเจ้ามากิน
ไผแย่แก
ปิ้งปีกไก่อยู่นี่ ปิ้งปีกไก่ก็ปิ้ง
เว้าบ่ดูดีเลยมันไฮโซก็ได้ไปเอิ้นปิ้งปีกไก่
ใส่ไก่
นึกถึงบัลลาดเลยแถวชัยภูมิ
ระวังดีๆ
ปิ้งไก่บัลลาด
เวลาก่อนเจ้าหย่ำเจ้าระวังเพียโป โอ้ไส้ไก่ยักษ์ไหมสิหุ่นแล้ว
เพียปูด้วยสิ
อ่า รีดเพียโปออกดีๆนะหุ่นละ
เดี๋ยวทุกคนลงไลฟ์ก่อนนะจะไปเอาโทรศัพท์ไปเปลี่ยนฟิล์มมันตกแตกหมุนเอเงี้ยอัพยับหมด
ระวังเพียโปโอ้
ผู้ใดไปแย่แล้วสันบอกท่านหยุดอยู่สันเอาลูกพี่ ลูกพี่ก็อยากว่า ลูกพี่รอบ่